ในช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะครับอุตสาหกรรมก่อสร้างเนี่ยประสบวิกฤตทางด้านการขาดแคลนแรงงาน ในขณะที่ทุกคนเนี่ยต้องการสิ่งก่อสร้างที่ก่อสร้างได้รวดเร็วสวยถูก แล้วก็มีความทนทาน เรามองเห็นศักยภาพใน 3D Printing Technology นี้นะครับที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของโครงสร้างแบบ Freeform รวมทั้งอิสระในเรื่องของการออกแบบและดีไซน์ เราจึงได้หาสถาปนิกมาร่วมกับเราในการตีโจทย์คำว่า Freeform แล้วก็ทำออกมาให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพื่อที่เราจะพัฒนากระบวนการก่อสร้างขึ้นมาทั้งหมด ตั้งแต่วัสดุ ซอฟต์แวร์ เครื่องจักร แล้วก็เทคนิคการติดตั้งครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยี 3D Printing เนี่ยเริ่มเข้ามามีอิทธิพลต่อวงการออกแบบนะครับ แล้วในอนาคตอีกไม่นานเนี่ยก็จะเริ่มเข้าไปมีอิทธิพลต่อวงการก่อสร้างด้วย มันสามารถปริ้นอะไรได้มันสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้ววัสดุเปลี่ยนไป ชื่อของ Y BOX Pavillion เป็นชื่อที่ตรงไปตรงมานะครับ เราเริ่มต้นคิดจากสิ่งที่เราเคยเข้าใจกันสมัยก่อน อย่างเช่นเสา ทำไมเสาจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนในอดีต จากธรรมชาติของ 3D Printing Technology เนี่ยนะครับที่สามารถจะทำให้เรา customize สิ่งที่ไม่ซ้ำกันเลยได้นะครับ เวลาเอาทั้ง 6 ต้นมาเรียงกันเนี่ยจะ define space คล้ายๆ กับทำหน้าที่เป็นกำแพงไปด้วยในเวลาเดียวกันครับ ซึ่งเสาลักษณะอย่างเงี้ยสร้างได้โดยเทคโนโลยี 3D Printing เท่านั้นครับ
ความท้าทายของงานก็อยู่ที่ความสามารถของเราเนี่ยในการตอบโจทย์จินตนาการของนักออกแบบนะครับคือหลังจากที่นักออกแบบออกแบบมาแล้วเนี่ย เราต้องไปเข้าซอฟต์แวร์ในการคำนวณซอฟต์แวร์ต่างๆยังไง จะพิมพ์ยังไง จะคำนวณโครงสร้างยังไง การทำงานทุกอย่างให้เป็นกระบวนการยังไง ที่จะตอบโจทย์ทั้งหมดออกมา ด้วยความที่เขาออกแบบมาเป็นรูปลักษณะทรงกลม ซึ่งประกอบด้วยชิ้นสามเหลี่ยม เล็กๆ ประกอบเข้าด้วยกันนะครับดังนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันต้องมีความสวยงาม และมีความ precise ใน dimension มากๆนะครับ ซึ่งเวลาที่มาประกบกันเนี่ย มันจะออกมาเป็นรูปทรงกลมที่สวยงาม
จากที่ได้ทดลองทำงานร่วมกันในโปรเจกต์นี้กับ SCG นะครับ เราเห็นศักยภาพของมันว่าตอนนี้ 3D Printing เนี่ยมันจะสามารถสร้างส่วนประกอบของอาคารขึ้นมาได้ ต่อไปมันจะเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากๆสำหรับวงการก่อสร้างครับ
ณ ขณะนี้เราสามารถใช้ 3D Printing Technology ในการพิมพ์เสาที่มีรูปแบบ Freeform แล้วก็สามารถรับแรงได้ ในอนาคตเรามีเป้าหมายที่จะพัฒนา Material สำหรับสิ่งก่อสร้างที่มีความหลากหลาย โดยใช้เทคโนโลยี 3D Printing ในการก่อสร้าง